เฮ้ ตอนนี้นะคะ เราก็พากาเดตมาที่สวนน้ำของโรงแรม Mövenpick นะคะ ไม่รู้พูดชื่อถูกหรือเปล่า ก็คือมากันเป็นครอบครัวใหญ่เลยสิบกว่าคน เราไปดูกันว่าสวนน้ำที่นี่เป็นยังไงไปเลย ส่วนฝั่งเรานะคะ ก็มากันสามคนพ่อแม่ลูกมาจอมจอกัน
นี่เฮ้ พ่อพ่อเป็นคนถ่าย
อืม
เออไป
วันนี้เจ้าเด็กเขาก็ให้แม่อุ้มอยู่คนเดียว
ไป
ร้องแงแงเลย คนอื่นอุ้มไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราไปลงน้ำเราต้องไปซื้อนั่นก่อนผ้าอ้อมลงน้ำเดี๋ยวเราดูกันตอนลงน้ำนะฮะ
นี่เราก็มาถึงตรงสวนน้ำแล้ว ดูดิ เด็กเต็มเลย คนอะไรอ่ะ ไอติมเหรอ
เนี่ยที่มันนี่เฮ้ยมีสเต็กกินได้มั้งเนี่ย
คนอาหารไอติม เคชอบแน่ มีเฟรนช์ฟรายแน่
เออ
เคจะสั่ง
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน
อืมดูดิ
ดูสเต็กโคตรน่ากินเลย
ดูดิ เธอลองถ่ายเมนูดิ ดูดิมีของคาวของหวาน แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก น้ำ
อะไรดีครับ
นี่กานิด ข้างปากหน่อยข้างปาก ไหนไหนข้างปากอะไรอะ
คือ คาบนม
เนี่ยเขาพูด อ๋อ
ฮ่า
เนี่ยเริ่มอารมณ์ดีแล้วเนี่ย
ฮ่า
พูดแล้ว เนี่ยได้ยินเสียงไหม แฮ
ฮ่า
เดี๋ยววันนี้ป๊ากับมามีจะพาเจ้าไปเล่นน้ำนะตอนนี้
กระบวนการเปลี่ยนชุด
เปล่ามันตก
ว่ายน้ำ
เราไม่ได้เก็บคนอื่นเลยใช่ไหม เออ ถ่ายไว้เลย เดี๋ยวโตมาจะได้รู้ว่าพ่อแม่เลี้ยงยากขนาดไหนเนี่ย ใส่ไหม โอ้ นี่กระเนตมองกล้อง
<laughs>
ลองยาให้พ่ออุ้ม เมื่อกี้แอบลองนิดนึง
ไม่ร้องหรอกนะ
เอาไม่ลองเนาะ แปะแปะเดี๋ยวลงข้างล่างกัน นี่โรงแรมเขาใหญ่มาก ตรงนู้นก็มีงานวัดด้วยแต่เดี๋ยวเราค่อยไปตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปตอนกลางคืนไปลงกัน นี่อันนี้ของกาเนส กาเนสไปลง
มาเดี๋ยวเข้าไปถ่ายกันเลยนะ
อุ้ยอ้วนมีคัน ไม่เอา เอาไหมหรือชอบอุ้มมากกว่า
ลงไหน
เอาไหม พอลงน้ำนางก็เงียบขึ้น
เว้ยไม่ลองเว้ย
ดูป้าใส่คนเดียวไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะเนี่ย
เอาให้เขานั่งได้ไหมไม่นอนอ่ะ
เอ๊ะอันนี้มันเหมือนมันหลุดได้ดีว่ะ
เอาแบบท่านั่งไม่ได้หรอ
แล้วตัวรัดเป้าตรงนี้ไปไหน
ท่า ท่านั่งไม่ใช่ท่านอนอ่ะ ร้องอีกแล้ว
รัดเข้าอ่ะ
ร้องอีกแล้ว มาเดี๋ยวช่วยเขาใส่ก่อน
อันนี้เขาจะทำแนวคาวบอย แล้วก็อะไรไม่รู้ อันนี้คือสีหน้าพ่อผม
ทำอะไร
เฮ้ยพ่ออย่าเล่นกล้อง
ยังไม่เล่นเลยแค่มองเฉย
อันนี้คือน้อง อันนี้เขาจัดแนว ธีมเอ่อคาวบอย เป็นแนวรถไฟหน่อยๆ เป็นการมีค่าตั๋วด้วย เหมือนนั่งรถไฟจริงๆ อยู่ที่อาชุมมันจะตึกตึกเงดึงอันนี้คือการซื้อตั๋วเพื่อที่จะการทำการเข้าไป แล้วข้างในมันก็จะมีอะไรมากมาย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
อ่ะ
แป๊บนึง
นี่
อันนี้ก็คือใบที่เราจะได้มานะคะ เป็นส่วนลดใช่ปะ
อ่ะ
หรือราคา
ต้องโทรหาไม่กลับ
ส่วนลด
อ๋อ เป็นเป็นเป็นส่วนลดของของที่นี่นะคะ
จ้า อืม
ถ้าเราซื้อตั๋วเสร็จใช่ไหม เราก็จะได้สิ่งนี้เลย
อืม อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไป
โอเคเดี๋ยว เย้ เดี๋ยวเรารอนะกิฟเข้ากัน แล้วก็อันนี้คือทางเข้านะฮะ
เด็กโตไง โอ้ย
อันนี้ก็ตกแต่งเป็นอีกแบบ สไตล์แบบโรมันมาก สไตล์แบบโรมันแบบมีความหรูหรามาก
ก็มีตู้เอทีเอ็มด้วย
คือถ้าเกิดเป็นค่าเข้า ค่าเข้าร้อยหนึ่งอะกิบรู้สึกว่าคุ้ม
แอร์ด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วก็คือค่าเข้าเขาก็ไปซื้ออะไรได้นะ เมื่อกี้เขาบอกซื้ออะไรได้
แล้วไงแล้วมันมีของกินปะ
เออ ซื้อของกินได้ นี่ ในที่นั่งประมาณนี้
เฮ้ย
หนึ่งสองสามแชะ
นายแบบ สวัสดีครับเราก็มาด้านในกันแล้วนะครับตอนนี้เราเจอเรือ แมว
อ่ะ พร้อมจะเป็นชาวเดินทาง
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อฮอทดอกกินก่อน
ซื้อเลยเหรอ เรายังไม่เดินสำรวจอย่างอื่นเลยนะ
ใช่แล้ว เราไม่มีแบตแล้วนะ
เอาเหรอ หมดแล้วเหรอ
ใช่แบตจะหมดแล้ว
เออ ตอนนี้น่าจะรีวิวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
สุดยอดครับ เดี๋ยวเราจะเอารีวิวออนิวไปตัดต่อ
ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องดื่มและเสื้อผ้า
อ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายต่อว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ ทุกอย่างมันประกอบด้วยร้านค้าแล้วก็ตกแต่งหมดเลย สวยมาก ไปมาแนะนำเลยจ้า
เขาได้เป็นอย่างนั้นเลยปะเป็นขวดอย่างนั้นเลยปะ